มาดูราคาทองคุณผู้ชมคะปีนี้ปีทองเลยนะคะเพราะว่าทองเนี่ยพุ่งเลยนะคะนะคะหกหมื่นกว่ากันแล้วหลายๆท่านบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าในชีวิตนี้ราคาทองมันปรับขึ้นเร็วมากขนาดนี้แต่ดีไม่ดีบางทีในอนาคตก็จะปรับเพิ่มขึ้นถ้าหากว่าดูสถานการณ์ต่างๆนะคะราคาทองคำร้อนแรงค่ะสูงสุดเป็นประวัติการณ์ทั้งทองโลกทองไทยวันนี้ราคาทองรูปพรรณขายออกใกล้แตะ หกหมื่นสองพัน บาทแล้วค่ะ สมาคมค้าทองคำรายงานความเคลื่อนไหวราคาทองในประเทศวันนี้ก็คือ เจ็ด ตุลาคมนี้นะคะเปิดตลาดปรับขึ้นทันที สี่ร้อยห้าสิบ บาทจากนั้นปรับขึ้นต่อเนื่องโดยขึ้นไปสูงสุดของวันนี้เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีทองแท่งรับซื้อบาทละ หกหมื่นหนึ่งพัน บาทขายออกบาทละ หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาททองรูปพรรณรับซื้อบาทละ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แปดสิบแปด สตางค์ขายออกบาทละ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะบริษัทฮั่วเซ่งเฮงระบุว่าราคาทองในประเทศปรับขึ้นตามราคาทองในตลาดโลกที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์เช่นกันโดยสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กพุ่งขึ้น หกสิบเจ็ดจุดสี่ ดอลลาร์แตะระดับ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ประเมินในระยะสั้นมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านที่ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง สี่พัน ดอลลาร์ปัจจัยสนับสนุนราคาทองเกิดจากนักลงทุนกังวลกรณีที่หน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐยังคงปิดทำการหรือชัตดาวน์ ส่งผลให้ทองคำมีความน่าดึงดูดในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัยหากภาวะชัตดาวน์สหรัฐยืดเยื้อก็จะทำให้ราคาทองขึ้นต่อนอกจากนี้ยังมีแรงหนุนจากการที่นักลงทุนเชื่อมั่นมากขึ้นว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนนี้ค่ะ